ยามเช้าในวันหยุดของแม่ปิ๋วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ถ่ายช่วงเดือนมีนาคมนะคะแม่ปิ๋วเพิ่งเอามาลงจ้ะความจนของแม่ปิ๋วเริ่มขึ้นแล้วหลังจากที่น้องริกาตื่น
ขนมปังอะไร ขนมปังนี่ไหม เอาไหม
ป้าปาตุกแล
โอเค
ป้าปาตุกได้มันน่ะ น้องจัก
โอเค
ทุกเช้าเวลาน้องริกาตื่นก็จะอยู่บนบั้นเอวแม่แบบนี้นะคะ <laughs> โตแต่ตัว แต่เขาก็ยังเป็นเบบีสำหรับแม่อยู่เหมือนเดิม เขาจะติดแม่มากนะคะ ตอนเช้าๆเขาจะประมาณนี้เลย แม่ปุ๋ยก็จะพาเขาล้างหน้าล้างตานะคะ เสร็จแล้วก็ให้กินน้ำอุ่นนะคะ บ้านนี้กินน้ำอุ่นตอนเช้าเสร็จ ก็ จะสภาพแบบว่าสรึมสรือ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมมื้อเช้าให้เขากินนะคะ วันนี้งานบ้านเพียบเลยค่ะ ทีนี้ก็มาเตรียมมื้อเช้าของน้องริกาแล้วนะคะ เมื่อกี้น้อง request ว่าเป็นขนมปังช็อกโกแลต banana นะคะ แม่ก็ต้องทำให้เขาต่างหากนะคะ ก็รีบว่องเลย พี่ๆ ส่วนพี่ๆนี่กินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่ๆเสร็จก็น้องคนเล็กต่อ แล้วก็แม่ก็ทำไปกินไป แบบนี้ อันนี้ของแม่นะคะ <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะทุกคนเรียงกล้วยแบบนี้แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยม
ก็จัด
ราดช็อกโกแลต ใส่กล้วยโปะเรียบร้อย แค่นี้ก็น่าทานสุดๆแล้วนะคะ เมนูนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอน ลองไปทำกันได้นะคะ เป็นแบบนี้ เห็นไหมหน้าตาน่ากินมาก
มาเอาแล้วเอา
เรียกน้องริกามาเอา นี่ถ้ามาแนวแอบแอแบบนี้นะ หมายถึงว่าตื่นแล้วค่ะ อันนี้คือตื่นแล้ว ถ้ายังไม่ตื่นนี่จะแบบงอแงขั้นสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วรอบเช้าทีนี้ก็เก็บถ้วยถังกะละมังหม้อนะคะ ให้พี่สาวคนโตมาช่วย ช่วงนี้แม่ปุ๋ยจ่ายงานให้พี่อากิแล้วนะคะ พี่สาวคนโต ถ้าไม่จ่ายงานนี่เดี๋ยวต่อไปจะทำอะไรไม่เป็นเลยไม่ได้นะ เราเป็นคนไทยนะคะ เราจะไม่เลี้ยงลูก spoil เกินไป คนญี่ปุ่นนี่เขาชอบเลี้ยงลูก spoil กันนะ ยิ่งบ้านนี้นะคะ ตามใจทุกอย่างไม่ให้ทำอะไรเลย หลายบ้านนี่แบบว่ารอกินอย่างเดียวบ้านนี้ไม่ใช่นะคะ แม่ปุ๋ยต้องให้ทำงานนะคะ ต้องให้ช่วยกัน ก็จ่ายงานตามระดับที่เขาทำได้นะคะ จะไม่ได้เคร่งว่าโอ้โหต้องทำเป็นทุกอย่างก็ค่อยๆเพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนตอนที่สมัยเราเด็กๆเนาะยายเลี้ยงเราแบบไหนเราก็จะเลี้ยงลูกแบบนั้นนะคะ พี่อากิล้างจานส่วนแม่ก็เอาถ้วยถังที่ล้างเสร็จแล้วเช็ดแล้วก็เอาเข้าตู้ ตู้นี้เป็นมรดกจากคุณย่านะคะ ตั้งแต่ย้ายมาญี่ปุ่นนี่ดีอย่างนะคะ ทุกคนคือว่าพวกนี้นะไม่ได้ซื้อเลย ใช้ของย่าหมดเลย ย่าก็ยกให้ด้วยนะคะ พวกจานช้อนส้อม แก้วน้ำทุกสิ่งทุกอย่างคือใช้ที่มีอยู่แล้วทั้งหมดเลย คือไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะคะ มีบางอย่างที่แบบว่าอาจจะเอาทิ้งบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะ แล้วก็เราเห็นอะไรสวยๆงามๆเราก็ซื้อมาเพิ่มค่ะ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆมันก็ดีเหมือนกันนะมันมีความรู้สึกว่า เราสามารถใช้ของที่มีอยู่แล้วได้นี่นาโดยไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่มันก็ใช้ได้เหมือนกันมันทำให้เราแบบว่ารู้สึกปล่อยวางขึ้นนะคะทุกคน
หนูเห็น ขาตั้งกล้องแม่ไหมอะ ที่แม่ไว้ถ่ายคลิปแม่ไว้ไหนเนาะ
มันตรงไม่เห็นอ่ะ มันตอนของ
เออแม่ไว้ไหนเนาะ แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันแล้วแม่หาไม่เจอ
ไอ้ตัวนะเห็นมันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันขอเล่นอ่ะ
ไปดูดิ
ไปตามหา
หนูไปดูดิหนูว่าหนูเห็นไหม
แป๊บๆก็ได้เวลามื้อเที่ยงอีกแล้วนะคะวันนี้พึ่งอาหารแช่แข็งนะคะพาสต้า
ในรถนะ
<laughs> นาโปลิแตนนะคะแบบปรุงสำเร็จง่ายเวอร์วังง่ายดีช่วงนี้
เอาอันไหน
ขี้เกียจก็ต้องมีแบบนี้ติดตู้ไว้นะคะทุกคน
เอาอันนี้
เอาอันไหน
ง่ายมากแค่เอาอุ่นก็พร้อมกินได้แล้วจ้า
โอ้อันนี้มันป๊าป๊าจะกินอันนี้อันนี้นะ โอเค
ตอนแรกกะแค่พาสต้าแช่แข็งแต่ลูกชายนะคะมินาโตะคุง request ว่าอยากกินข้าวผัดด้วยแม่ก็เลยทำข้าวผัดอีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นข้าวผัดไส้กรอกนะคะ ทำมื้อเที่ยงให้กินแบ่งเป็น 2-3 จานแบบนี้นะคะก็จะทำไม่นานนะแป๊บเดียวเพราะว่ามีข้าวเย็นเหลือแล้ว อย่างนี้แหละค่ะมีลูกหลายคนบางทีเขาก็จะ request แบบที่แตกต่างกันแต่ว่าเราก็แบบว่ามีพร้อมแล้วเนาะมันก็เลยไม่ยากทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็พาสต้าเสร็จแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวก็ทานได้แล้วหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะหอมด้วยแล้วก็ไม่แพงเลยนะทุกคนตกห่อละ300เยนไม่เกินนะคะก็ตีว่า60กว่าบาทเนาะ แบบนี้แม่ขอชิมชิ้นหนึ่งนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่แม่ปุ๋ยจะไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ไว้ให้ คุณพ่อเขาแล้วก็เด็กๆกินนะคะแต่แม่ขอชิมนิดนึงมันก็อร่อยดีเนาะอาหารแช่แข็งญี่ปุ่นนี่ใช่ว่าจะไม่อร่อยนะคะอร่อยกับทุกเมนูเลยนะคะแล้วก็ คนญี่ปุ่นเขาก็ยอมรับนะว่ามันได้ถูกหลักอนามัยนะถูกหลักโภชนาการ ก็หลายบ้านก็ซื้อติดไว้แม่ก็ตอนแรกก็แบบเอ้ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่ว่าพอได้ลองกินแล้วมันก็อร่อยดีนะแล้วก็มาเตรียมนะคะข้าวผัดต่อแบบนี้พูดถึงเมนูข้าวผัดนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำบ่อยเหมือนกันนะเพราะว่าเด็กๆเขาก็ชอบกินนะเมนูสิ้นคิดนึกอะไรไม่ออกคือทำข้าวผัดกินง่ายทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ อย่างกับวันนี้ก็ข้าวผัดไส้กรอกเนาะมันก็จะ เร็วก็ใช้ข้าวเย็นนะคะข้าวแบบที่กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ทำข้าวผัดนี้แบบว่าจะเหมาะมากเพราะว่าข้าวมันแข็งเป็นเม็ดแล้วเนาะทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะพร้อมกิน วันเสาร์อาทิตย์ก็จะวนแต่กับครัวนี่แหละค่ะทั้งวัน <laughs> แม่บ้านทุกคนนี่รู้ดีนะคะ แบบว่ายิ่งอยู่ต่างประเทศแบบนี้แบบ ซื้อกินก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอาหารไทยมันหากินยากแล้วมันมีราคาแพงเขาก็ต้องทำกินเองนะคะ ไม่เหมือนอยู่ไทยเราเนาะ อยากกินก็เดินไปที่ปากซอยมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะ ดีงามจ่ายสนั่นเก็บตังค์ไม่ได้ <laughs> แต่อยู่ญี่ปุ่นนี่เก็บตังค์ได้เฉยเลย ผัดก็ไป เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราพร้อมกิน เป็นไงหน้าตาน่ากินนะ ประมาณนี้เลย พร้อม
ตกครับ มิโตะ ข้าวผัดเสร็จแล้วมาเอา มิโตะเอาไปให้น้องลิกาแป๊บหนึ่งด้วยนะ ของน้องลิกาอาเกียบให้น้องลิกาหน่อยหนูอยากกินข้าวผัดด้วยไหม
โอเค ไม่ หนูอิ่มแล้ว
เอาช้อนให้น้องด้วยช้อนสีชมพูก็ได้ มิโตะมาเอา
ข้าวผัด มา
เสร็จแล้ว
นั่นไหนซอส
ไปหยิบเลย
ทำเสิร์ฟครบทุกคนแล้วก็ เดี๋ยว คิวแม่กินต่อของแม่นี่เป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะคะน้ำข้นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กินเสร็จก็ไปเก็บของเล่นที่ชั้นล่างต่อนะคะ ที่ต้องมาเก็บของข้างล่างก็เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องที่เด็กๆเล่นด้วยนะคะเมื่อก่อนก็เป็นห้องของปู่เนาะ แต่ว่าพอปู่เสียก็เปลี่ยนเป็น living room แล้วก็ห้องของเล่นด้วยบางส่วนนะคะมันก็จะรกๆนิดนึงวันนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บของแล้วก็เอาผลงานของลูกมาแปะเพิ่มด้วยนะคะเพราะว่าประตูบานเดิมที่เป็นกระดาษเนี่ยมันก็เก่าแล้วเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ผลกับประกอบกับเสียดายผ้าวาดของลูกด้วยก็เลยแปะเป็นแบบนี้นะคะเต็ม แผงประตูเลยค่ะอันนั้นฝั่งโน้นห้องยา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ทยอยแปะเหมือนกัน วันหยุดก็ทำแบบนี้ค่ะทยอยแปะไปแล้วก็ช่วยกันเก็บของค่ะ
ของลิกาใช่ไหม
ไม่ใช่
ของใครไม่เอาทิ้งนะงั้นอ่ะ
อันนี้โออาจิ
มานี่แล้วใครเล่น ใครเล่น ฮะ ใครเล่นล่ะ
อันนี้นี่แต่อายอ
เก็บ เร็วใส่ แล้วทำไมถอดเสื้อมันอ่ะ มันขี้เหร่มันหนาวเอาเร็วๆเก็บใส่เร็ว เอามาใส่อีก ถอดเดี๋ยวก็หายถุงเท้าอีกข้างหนึ่งอ่ะ ถุงเท้ามันอีกอ่ะ ไปหามา ถอดไปไหน เอาเร็วเดี๋ยวหาย ไปหามา
ไม่เห็น
เก็บของเล่น
อันนี้อ่ะ
เก็บของเล่นเลย เฮ้ยเก็บดีๆ
เล่นกับหนูเจ็บ
เก็บ
หนูเจ็บตรงนี้
ไม่เป็นไรเก็บดี
ไม่ใช่หนูเจ็บ
ๆเออไม่เป็นไร โอเคเอาไปเก็บ เอาไหน กิ๊บมันอยู่ไหนละไอ้ที่คาดผมอยู่ไหนคะไว้เก็บ อันนี้นี่พวกนี้ด้วยเสื้อผ้าตุ๊กตาน่ะ นี่ เก็บผ้าไปเก็บดีมากเยี่ยม แก